หนูน้อยมาก็อยากกินอะไรล่ะ โอ้เธอวาดวัฟเฟิล ทุกคนทำได้ใช่ไหม ฉันเห็นได้จากทุกคนมันง่ายมากใช่ไหมล่ะ ไม่นี่เป็นอะไรงั้นเหรอ พูดตามตรงนะไม่ แต่ว่าฉันจะลองดู ไข่2-3 ฟอง ดูเหมือนว่าใช่แล้วแป้งด้วยใส่ลงไปเยอะๆเลยน้ำตาลด้วย ก็ยิ่งเยอะก็ยิ่งดี ใช่แล้วล่ะ คนให้เข้ากัน เอาเลย ก็ดูเหมือนว่าจะใช้ได้เนี่ยอร่อยจัง แล้วทำไมมันเปิดไม่ได้อะ โอ้ใช่แล้ว ฉันใส่ลงไปในเครื่องทำวัฟเฟิล มันออกมาจะดูดีมากเลย แล้วว่ามันจะได้วัฟเฟิลไหมนะแต่ว่า โอ้ช่างเถอะเครื่องทำวัฟเฟิลมันไม่ทำงานอะ แต่ ฉันจะอุ่นมันบนเตาร้อนๆ โอ้ไม่นะไฟไหม้อะ ถังดับไฟช่วยได้เสมอเลย เอา ไม่ต้องตกใจนะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ วัฟเฟิลของฉันเป็นยังไงบ้าง เอาไม่นะมันไหม้ ฉันทำแป้งวัฟเฟิลแสนอร่อยเรียบร้อยแล้วล่ะ เหลือแค่ต้องเอาไปอบเท่านั้น แต่ว่าฉันตัดสินใจไม่ทำรูปแบบเดิมๆเหมือนมือสมัครเล่นนะ ฉันทำวัฟเฟิลหน้าตาน่ารักน่ารัก ฉันคิดว่าหมีและกระต่ายต้องทำให้ภูมิใจแน่นอน ดีกว่าธรรมดาเลยล่ะ เต็ง คือผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ของฉัน แต่แป้งยังดีไม่พอนะ ฉันคิดว่ามันยังขาดอะไรบางอย่างที่สดใสไปอยู่อย่างเช่นโลกตานี้ไงล่ะ มาลองกันดู อร่อยจังเลย เป็นไงล่ะ ใส่ลงไปในแป้งเลยที่เราต้องการ ได้เวลาอบแล้ว perfect มาก เป็นยังไงบ้างล่ะมิสเตอร์เชฟ ฉันเหรอ เดี๋ยวก่อนนะเรียกว่าฉันว่าอะไรนะ ฉันกำลังยุ่งอยู่นะฉันจะเพิ่มวิปครีม ดีจังเลย ใส่เครื่องลงไปแล้วก็ทานได้ เดี๋ยวนะไม่น่ากินเลยเขาไม่มีโอกาสแน่ ติงเธอรู้ว่าต้องทำอะไรนะ ติงเธอต้องการอะไรจากเชฟนะ โอ้เธอกำลังจะกระจี้เขางั้นเหรอ โอ้ฉันเห็นเธอนะติงเธอซ่อนไม่ได้หรอก โอ้ไม่นะเชฟกำลังทำอะไรเนี่ย โอ้ไม่นะมือผีออกไปจากตรงนี้นะ โอ้วาฟเฟิลของฉันมือสกปรกแกทำอะไรลงไป โอ้แต่ฉันไม่มีเวลาแล้ว ทุกคนพร้อมหรือยัง มาลองกันเลย เออนี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่เอาดีกว่า โอ้ จะลองอันนี้ดู ไม่เลว แล้วกล่องปริศนานี่คืออะไรนะ มาเปิดกันเลย โอ้มันคือวัฟเฟิลที่มีเยลลี่ลูกตาด้วย มันดูน่าอร่อยจังเลย ยืดมาก วัฟเฟิลจากเวนส์เดย์เป็นผู้ชนะ ว้าวยินดีด้วยนะเวนส์เดย์ ไปกันต่อเลย มาโก้เธอต้องการอะไรล่ะ มิลเชคกันเหรอ เราทำได้ ใช่ไหมทุกคน ทุกคนทำได้ใช่ไหม เย้ เอาล่ะ จะเริ่มจากการตกแต่งแก้วให้สวยงามด้วยน้ำเชื่อมช็อกโกแลต ใส่ลงไปเลย มืออาชีพจริงๆเท่านั้นที่ทำได้ จากนั้นก็จุ่มใน sprinkle หลากสี และแก้วนี้ก็ดูน่ากินขึ้นมาทันทีเลย แต่นี่เพิ่งเริ่มต้นนะ จากนั้นเราต้องใช้เครื่องปั่น และเริ่มทำเครื่องดื่มกันเลยใส่นมเข้าไป แล้วก็สตรอเบอรี่ด้วยนะ มาโก้ชอบรสสตรอเบอรี่มากๆเลย เพราะงั้นเธอต้องชอบมันแน่ๆ แล้วก็ปั่นให้เข้ากัน จากนั้นก็เทลงในแก้วของเราเลย และส่วนสุดท้ายคือการตกแต่งด้วยขนมหวาน มันดูน่ากินมากเลยล่ะ เอาล่ะ เอ๊ะ เวนส์เดย์กำลังทำอะไรนะ เอาล่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมติง เธอคือผู้ช่วยของฉันในห้องปฏิบัติการ home lab ของฉันพร้อมแล้วล่ะ ฉันทำมิลเชคที่น่าทึ่งที่สุดในชีวิตของหนูน้อยมาโก้เลย แค่เติมของเหลวลับไม่กี่หลอดลงในหลอดทดลองเท่านั้น ใช่แล้ว แล้วก็รอให้มันกลั่นออกมาแบบนี้ และอย่าลืมจุดไฟด้วยนะ เร็วเข้า นี่คือขั้นตอนที่สำคัญมากเลย ไฟแรงๆ แล้วตอนนี้ใช่แล้ว อย่าลืมน้ำแข็งก้อนด้วยนะ ความปลอดภัยคือสิ่งที่สำคัญ อย่าลืมสวมถุงมือด้วยล่ะ ทุกอย่างเป็นไปตามแผนแล้ว แล้วก็เทเครื่องดื่มลงไปเลย ใส่น้ำแข็งด้วยล่ะ โอ้ว้าว มันดีมากๆ ฉันตกแต่งมิลเชคสำเร็จแล้วล่ะ เจ๋งใช่ไหมะ ไม่ นั่นไม่ใช่คำที่ถูกต้อง มันวิเศษมาก ใช่แล้วล่ะ ว้าว เวนส์เดย์กับเชฟทำมิลเชคออกมาเจ๋งสุดๆเลยอะแล้วฉันล่ะ ใช่แล้วตู้เย็นของฉันอยู่นี่แล้วล่ะ ฉันเจอของที่มีประโยชน์ในนั้นแล้วด้วย เทน้ำแข็งลงไปในแก้วเลย แล้วก็เพิ่มหมากฝรั่งลงไปด้วย น้ำหวานรสเปรี้ยวเล็กน้อย ฉีดลงไปเลย แล้วก็ผงเปรี้ยวด้วยนะ ใช่แล้ว และอย่าลืมลูกอมด้วย ใช่แล้วใส่ลงไปเยอะๆเลย ยิ่งเยอะก็ยิ่งอร่อย จากนั้นเติมสไปรท์และก็แฟนต้าไปพร้อมๆกันเลย นี่เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะ เยี่ยมมากใช่ไหมล่ะ ปิดฝาแล้วก็เขย่าแล้วก็เสิร์ฟได้ เจ๋งมาก และแน่นอนอย่าลืมหลอดด้วยนะ ว้าว ฉันรอไม่ไหวเลยว่าหนูน้อยมาก็จะว่ายังไงบ้าง ว้าว ทุกอย่างดูวิเศษและน่าอร่อยมากเลย เครื่องดื่มสีเขียวที่มีควันนี่ดูน่าสนใจดี เออเปรี้ยวจังเลยอ่ะ โอ้ยฉันไม่ลองดีกว่า แย่มาก โอ้ นี่มันขนมหอคอยงั้นเหรอ ทั้งหมดนี้เพื่อฉันคนเดียวเลยเหรอ โอ้ต้องลองแล้ว เป็นแก้วที่ฉันต้องการเลย แถมยังมีของตกแต่งแสนหวานอีกด้วยอ่ะ ฉันหยุดกินไม่ได้แล้ว อ๋อ ยังมีอีกแก้วด้วย ฉันลืมไปเลยนะเนี่ย มันดูน่ากินดี อร่อยจังเลย ฉันรู้สึกถึงความหวานและก็เปรี้ยว นี่ก็มันดีที่สุดเลย เยี่ยมมาก ครั้งนี้เธออยากกินอะไร โอ้ใช่แล้วมันขนมปังปิ้งแล้วก็แยมงั้นเหรอ ในฐานะมืออาชีพฉันไม่สามารถทำอาหารหรือกินขนมปังสำเร็จรูปได้ มันเป็นแค่สารพิษเท่านั้นแหละ ไม่อร่อยด้วย เพราะงั้นฉันจะทำขนมปังด้วยตัวเอง แม่ของฉันให้สูตรนี้กับฉันมาเองกับมือ และแม่ของฉันก็ได้มาจากของย่าอีกทีนะ แล้วส่งต่อมาเรื่อยๆ ก็ใส่สี แล้วก็รีดให้มันบางๆ จากนั้นก็มาซ้อนกัน แล้วก็ม้วนแบบนี้เลย ขนมปังสายรุ้ง ตอนนี้เหลือแค่ต้องอบเท่านั้น เอาล่ะเธอพร้อมสำหรับขนมปังสดใหม่จากเตาหรือยัง ฉันจะทำอาหารด้วยเทคนิคของฉันเท่านั้น ดูเครื่องปิ้งขนมปังแบบโกธิกของฉันสิ ใส่ขนมปังธรรมดาเข้าไป ติง ใช่ เธอทำขนมปังฉันพังเลย ฉันชอบมาก เอาล่ะ ตอนนี้ก็ใส่ซอสพริกลงไปด้วย มาโก้ต้องว่ายังไงกันนะ เธอจะชอบรสเผ็ดไหมนะกับซอสนี่ แต่ฉันชอบพริกเผ็ดๆด้วยล่ะ ใส่ลงไปด้วย เอาล่ะ ขนมปังของฉันสุกแล้ว ฉันพยายามตั้งใจไม่กินมันนะ แต่มันดูน่าอร่อยมากเลย แล้วก็ตัดลงไปแบบนี้ โอ้ มันวิเศษมาก แต่ว่ารูปทรงไม่เหมือนของเดิมเลย แต่เราจัดการได้ โอ้นี่ไง บีบวิปครีมลงไปด้วย เพิ่มผลไม้และก็ผลเบอร์รี่ด้วย โอ้ว้าวเป็นของหวานที่พิเศษจริงๆเลย ออกเป็นแซนด์วิชเลยดูสิ ส่วนฉันกำลังรอให้ขนมปังเป็นสีน้ำตาลอยู่เสร็จแล้ว เย้มันสวยมากเลย ดีจังที่มันไม่ไหม้ เพราะฉันคอยดูมันอยู่ตลอดเวลา แล้วก็นูเทลล่าด้วยจะขาดได้ยังไง หวานอร่อย ฉันเริ่มอิจฉามาโก้แล้วล่ะสิ ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ฉันอยากกินอีกเรื่อยๆอะ โอ้มือฉันติดเวนส์เดย์ช่วยฉันด้วย ได้สิแต่ว่าเธอต้องอยู่นิ่งๆนะ ไม่อย่างนั้นติงต้องมีแฟนแน่ๆ เอาเลยเอาไม่นะไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไรล่ะ ฉันมีเยลลี่นี่ ฉันว่าต้องวางไว้บนขนมปังปิ้งแบบนี้ก็ได้ละ มันดูดีมากเลย แล้วก็ต้องอดให้มันละลายเล็กน้อย นี่แล้วขนมปังปิ้งของฉันอยู่ไหนอะ ทุกคนพร้อมหรือยัง เยี่ยม ไม่งั้นหนูน้อยมันก็ต้องร้องไห้อีกครั้งแน่ ว้าวทุกจานมีกลิ่นหอมมากเลยเริ่มจากจานนี้ละกัน มันดูเหมือนในรูปเลยอะ ไส้ข้างในสวยจังอยากลองแล้ว แห้งไปหน่อยแต่ก็ใช้ได้ โอ้นี่คืออะไรอะ ดูเจ๋งดีนะ มันดูเหมือนหัวกะโหลกของเวนส์เดย์เลย แปลกๆไม่นะมันคือพริกเผ็ดจังเลย ฉันไม่ต้องการแบบนี้อะ อ๋อแล้วนี่คืออะไร ดูเหมือนบางอย่างที่อร่อยมากๆละมั้ง มาลองกัน อ้าวหน้าตาก็สมบูรณ์แบบและมีรสชาติที่น่าทึ่งสุดๆเลย ฉันชอบมันผู้ชนะ ว้าวเชฟชนะยินดีด้วยนะ นี่แหละที่หนูอยากได้วุ้น วุ้นงั้นเหรอฉันทำได้ เพียงแค่ใส่เจลาติน น้ำตาล และแน่นอนน้ำด้วย แล้วก็มาผสมมันให้เข้ากัน วุ้นที่ดีควรมีหลายสี ทั้งสีและก็รสชาติด้วย และก็แม่พิมพ์ที่สวยงาม ฉันจะใส่ชั้นแรกลงไป ส่วนย่าจะเพิ่มแยมสตรอเบอรี่โฮมเมดของย่าลงไปในวุ้นด้วย ผสมมันให้เข้ากันเลย และตอนนี้ก็เข้ากันแล้ว ตอนนี้ย่าอยากได้บางอย่างจากกระเป๋าของย่าละ ฟันปลอมงั้นเหรอ ไม่ ถักไหมพรมงั้นเหรอ นี่ก็ไม่เหมือนกัน นี่สิ และนี่คือแบบพิมพ์ของย่า ที่ย่าจะเทวุ้นลงไป เอาไม่นะย่าจะจามฮัชชะ แว่นตาย่ามองไม่เห็นอะไรเลย งั้นน่าจะเอาวุ้นไปใส่ตู้เย็นก่อนละกัน แล้วค่อยตามหามันที่หลังย่าอยู่ไหนเนี่ย ทำไมมันร้อนจัง และที่นี่ก็หนาวเกินไป เอ้ย ส่วนที่นี่ก็ชื้นมากเลย วุ้นกันเหรอ ใช่เยลลี่ดีกว่า สวัสดีคุณหมีน้อย ฉันคือเพื่อนของแกฉันขอโทษคุณหมี ตอนนี้ฉันจะวางมันลงบนจาน แล้วก็เรียงมันทีละตัว โอเคไม่เป็นไรทีละตัวใส่ไปอีกอีกนิดแล้วก็อีกนิด ใช่ เยอะๆเลย แต่มีบางอย่างหายไปอ๋อใช่แล้วสตรอเบอรี่นี่แหละดีที่สุดเลย ดึง โอ้ เยี่ยมไปเลย แล้วตอนนี้ก็ชั้นอื่นๆด้วย ที่เหลือก็แค่ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่และก็เยี่ยมเลย และตอนนี้ก็ครีมแสนอร่อย ฉันจะตกแต่งแต่ละชั้นให้สวยงาม และก็เพิ่มออกไป ใส่สตรอเบอรี่ลงไปด้านบนด้วย เยี่ยมเลย ฉันว่าคุณย่ากลับมาแล้วล่ะ คุณย่าเดี๋ยวนะฮะ นี่แว่นตาคุณย่า ดีขึ้นไหมฮะ ขอบคุณนะเบนเธอนี่เป็นเด็กดีจริงๆเลย แล้วต้นไม้พวกนี้มาจากไหน เอาล่ะตอนนี้ก็เหลือแค่ออกจากพิมพ์แล้วล่ะ มาดูกัน ว้าว เป็นไงล่ะ ว้าวมีวุ้นเยอะเลยจะเริ่มจากก้อนไหนดีนะงั้นหนูจะเริ่มจากก้อนสี่เหลี่ยมนี้แหละ อ๋อมันคือเยลลี่หมีสุดโปรดของหนู หนูอยากกินพร้อมกันเลย อะไรกันนี่มันแตกแล้ว ทำไมไม่แข็งแรงแบบนี้นะ มาลองวุ้นของคุณย่าดีกว่า มันเหนียวมากเลย แม้แต่ส้อมก็แทงไม่เข้าด้วยซ้ำมั้ง โอ้ จิ้มไม่ได้เลย โอเคงั้นหนูจะลองจัดการด้วยมือละกัน อ๋อมันมีอะไรอยู่ข้างในด้วยอ่ะ อ๋อแว่นตาคุณย่านี่ โอ้ไม่นะ เอาล่ะวุ้นเค้กถึงเวลาของแกแล้ว โอ้ดีจังเลย มาลองกันเถอะ วุ้นแล้วก็สตรอเบอรี่แล้วก็ครีมด้วยเข้ากันสุดๆเลย มันอร่อยมากทีน่าคุณชนะแล้วหนูก็อยากกินอีกด้วย ก็จะเป็นอย่างอื่นได้ไงล่ะ เอาล่ะครั้งนี้อยากกินไอศครีม ทุกคนทำได้ไหม โอ้ง่ายมากเลยนมจากขวดงั้นเหรอไม่ล่ะฉันต้องการนมที่สดใหม่อะ ไงเจ้าวัวขอบคุณสำหรับนมสดๆนะ ตอนนี้ฉันจะผสมนมนี่กับน้ำตาล ในเครื่องตีของฉัน จากนั้นจะเทลงในแม่พิมพ์ แล้วก็ใส่ไม้แท่งลงไปด้วย เอาแม่พิมพ์ใส่ไว้ในชาม และจากนั้นฉันต้องการบางอย่างจากกระเป๋าของฉัน ไนโตรเจนเหลวนี่แหละทำให้ไอติมแข็งตัวในพริบตา โอ้ทีน่าเธอกำลังทำให้ยุ่งยากอีกแล้วนะดูและเรียนรู้เอาไว้นะเราจะผสมไอศครีมไว้และขนาดเดียวกันเราจะมาทำวาฟเฟิล จากนมแป้งแล้วก็น้ำตาลแล้วก็ไข่ ตีให้เข้ากัน พร้อมแล้วแล้วก็เทลงไปในที่ทำวาฟเฟิล รอสักครู่ และขณะที่วาฟเฟิลยังร้อนอยู่ เราก็เอามาใส่ในแม่พิมพ์แบบนี้ เป็นโคนที่สมบูรณ์แบบมาก เรียบร้อย และตอนนี้ย่าจะเอาไอศครีมไปแช่ไว้ในตู้เย็น ปล่อยให้มันแข็ง แล้วก็แค่รออีกนิดนึง นมงั้นเหรอมันซับซ้อนเกินไปอ่ะโอ้ใช่แล้วปิ๊งไอเดียฉันก็ใส่สไปรท์แล้วก็ใส่ไม้ลงไปด้วย จากนั้นก็เอาไปแช่ในช่องฟรีซ คุณย่าหลับอยู่เหรอฮะ อะไรนะเกิดอะไรขึ้นโอ้ย่าหลับไปขอบใจที่ปลุกนะเบน ไอศครีมของย่าแข็งแล้วล่ะ ส่วนผมกำลังจะแช่ไอศครีมของผม ไอติมสุด perfect ของฉัน ย่าสิ perfect ส่วนของเธอน่ะธรรมดามาก เอาล่ะคุณย่าเลิกพูดได้แล้วของฉันก็แค่ต้องตกแต่งเล็กน้อยแล้วก็มาทำเป็นหน้าสัตว์เล็กๆน่ารักกัน เหตุต้องชอบแน่ๆ โอ้ย่ารู้ว่าเพจชอบอะไร ตอนนี้ย่าตักไอศครีมเป็นลูกกลมๆมาวางไว้ที่โคน ต้องแบบนี้แหละ และนี่คือ ไอศครีมสุดอร่อยที่แท้จริง หลานอยากลองบ้างไหมเบน โทษทีนะฮะย่าผมกำลังยุ่งนะ ไม่เข้าใจเลย โอ้ยฉันมีไอเดียแล้ว ฉันต้องตัดขวดได้เลื่อยไฟฟ้านี่ จากนั้นก็เอาส่วนเกินออกไปและไอศครีมของฉันก็พร้อมแล้ว กินให้อร่อยนะเพจ ว้าว เยี่ยมไปเลย อ๋อแล้วนี่คืออะไรอะ หนักจัง รสชาติก็ไม่แย่นะ โอ้ มันหล่นและแตกเลย อ๋อเพราะมันหนักเกินไปนะสิ จะกินอันไหนก่อนดีนะ เอาหมูละกัน อร่อยสุดๆเลยและยังน่ารักอีกด้วย และของคุณย่าล่ะ ว้าว มันเหมือนในรูปวาดของหนูเลย รสชาติดีกว่าที่คิดไว้สิกันเนี่ย ของคุณย่านี่แหละชนะ โอ้เย่ เป็นไงล่ะทิน่าไม่เป็นไรนะเบน แล้วตอนนี้หนูอยากได้มัชเมลโล่มันน่ารักใช่ไหมล่ะ มันคืออะไรย่าไม่ค่อยเข้าใจเลย ในหนังสือนะทำอาหารอาจจะมีบอกไว้ก็ได้นะ พายงั้นเหรอไข่ดาวเหรอ ย่าว่าย่าต้องใช้ช็อกโกแลตล่ะ และแน่นอนมัชเมลโล่ด้วย ขั้นแรกย่าจะใส่ช็อกโกแลตลงไปเป็นชั้นแรก จากนั้นก็ตามด้วยมัชเมลโล่อีกชั้น เรียบร้อย และตอนนี้ย่าต้องการเตาอบ โอ้ไม่นะ ขอบคุณนะเบน หลานช่วยย่าและจานของย่าด้วย เอาล่ะย่าใส่แม่พิมพ์ไว้ในเตา ระหว่างที่รอย่าจะทำอะไรดีนะ ใช่แล้วใช่แล้ว ย่าดูละครเรื่องโปรดดีกว่า อ๋อตลกจังเลย สิ่งที่ฉันจะทำกับมัชเมลโล่งั้นเหรอ ฉันว่าฉันจะเอามาทำเป็นกระต่ายน้อยน่ารัก แล้วก็อย่าลืมวาดตาและปากด้วย เรียบร้อย ส่วนฉันจะทำทุกอย่างด้วยตัวเอง เริ่มจากผสมเจลาติน น้ำตาลแล้วก็น้ำ แล้วก็ผสมให้เข้ากัน และก็ดูดขึ้นมาด้วย syringe จากนั้นก็บีบลงไปในหลอด จะเลือกสีอะไรดีนะ อ๋อใช่แล้วสีแดง ฉันจะหยดลงไปในมาร์ชเมลโล่ที่เหลือและปั่นให้เข้ากัน พอได้สีที่ต้องการแล้ว และตอนนี้ฉันจะต้องใส่ syringe อีกครั้ง และนี่คือมาร์ชเมลโล่เกลียวที่ฉันทำด้วยมือของตัวเอง ดูสิ สวยมากเลย และมันจะยิ่งดีขึ้นอีกถ้าเราเอามาต่อกันให้เป็นเชือกยาวๆ สมบูรณ์แบบ โอ้นั่นมันคืออะไรน่ะ ทีน่ากำลังบีบมาร์ชเมลโล่เป็นขดๆเหรอ น่าสนใจมากเลย เจ๋งจังเลย ฉันว่าฉันต้องลองมันสักหน่อย โอ้ ไม่ทันแล้ว เป็นเกลียวที่สมบูรณ์แบบมาก และคุณย่าอยู่ไหนล่ะ โอ้ใช่แล้ว เธออยู่ไหนอะ โอ้เป็นตอนที่เศร้าจังเลยย่าทนดูต่อไปไม่ไหวแล้ว โอ้แต่มาร์ชเมลโล่ของย่าพร้อมแล้วสิ ถึงเวลาเอาไปให้เพจลองแล้วล่ะ หอมจังเลย ว้าว กระต่ายน่ารักจังเลย พายก็น่ากิน และแก้วใหญ่ๆนี่ด้วย หนูจะเริ่มจากอันนี้ละกัน ใหญ่จังเลย แถมยังอร่อยสุดๆเลย เยี่ยมมาก และตอนนี้ก็ถึงตาพายของคุณย่าแล้ว ว้าว ยืดดีจังเลย แล้วมันก็เข้ากันดีกับช็อกโกแลตด้วย ย่าคะนี่มันอร่อยมากเลย อ๋อเยี่ยมจริงๆ เยี่ยม โอ้นี่น่ารักสุดๆเลย แล้วก็น่ากินด้วยเจ้ากระต่ายน้อย น่ารักมาก แล้วก็อร่อยมากเลย โอ้ดีจังเลยเบนเธอชนะเพราะความน่ารักเลยนะเนี่ย โอ้ใช่ ฉันชนะ ไม่มีใครต้านความน่ารักได้อยู่แล้ว